สวัสดีค่ะ วันนี้ ลงมาเดินสูดอากาศข้างล่าง แต่ก็สูดได้ไม่มากหรอกค่ะ เนื่องจากว่ายัง ยังติดหน้ากากอยู่ ส่วนมากเขาก็ไม่คาดหน้ากากค่ะ แต่ว่ายังติดในการคาดหน้ากาก มีความรู้สึกว่ามันปลอดภัยกว่าค่ะ อากาศแบบนี้ อากาศปลอดโปร่งแบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนไปเดินแล้ว เดินป่า เดินป่าอย่างน้อยได้มาสักคลิปสองคลิปก็ยังดี ถึงจะไม่เจอเห็ดนะคะ แต่ส่วนมากถ้าไปแล้วอาจจะเจอเห็ด อาจจะเจอดอกสองดอก ก็ยังได้คลิปนะคะ แล้วก็ได้เก็บบรรยากาศในป่า แต่ช่วงเนี้ยไปยังไม่ได้ เพราะว่าต้องดูแลแมวที่ป่วยค่ะ แมวของพวกเราอย่างที่บอกนะคะ แมวของพวกเราเป็นมะเร็ง หมอว่าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง ระยะร้ายแรง เขาเรียกว่าระยะที่ห้านะคะ เคยรู้แต่ว่ามะเร็งมีระยะที่สี่ แต่แมวเราระยะที่ห้า ลูกสาวเลยบอก อุ๊ย ภาวนาขอให้ผลตรวจผิดหน่อยเถอะ เพราะ คือ คือ คือแมวน่ะ ผิดปกติไปแล้วแหละ เพราะว่ากินได้น้อยลง กินบ่อยแต่กินได้น้อย น้ำเนี่ยไม่กินเลย ต้องใช้สลิงป้อน ตอนไปพบหมอครั้งล่าสุดเนี่ยค่ะ ที่พาแมวไปรับคีโม หมอบอกว่า อย่าป้อนอาหารด้วยสลิงนะ เพราะมันจะลงปอดแมว ถึงไม่ลงปอดมันก็จะทำให้แมวเกิดความรู้สึกเกลียดอาหาร จะไม่ยอมกินอาหารเอง คิดว่าเขาไม่วิ่งผ่านทางนี้นะคะ มีคนวิ่ง เช้าๆจะมีคนวิ่งออกกำลังกายเยอะเลยในสวนเนี้ยค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรให้ฟังค่ะ เมื่อกี้ก็ไปเดินดูดอกไม้ว่ามีดอกไม้อะไรบานแล้วบ้าง ไม่มีค่ะ โผล่ใบขึ้นมานิดนึง ส่วนซากุระนั้นต้องเป็นเดือนหน้า หมายถึงตรงบริเวณนี้นะคะ บริ- บริเวณนี้สักประมาณต้นเดือนเมษา ซากุระก็จะบาน พอบานแล้วค่ะ สะพรั่งเต็มเมืองเลย เดินไปไหนก็มีแต่ต้นซากุระ มีทิวลิป มีดอกไม้สารพัดอย่างค่ะ แล้วก็จะตามด้วยลูกไม้ด้วยนะคะ ตั้งใจจะไปดูไร่ลาเวนเดอร์ จะไปเก็บเชอร์รี่ จะไปเก็บลูกพีช จะไปเก็บลูกแพร จะไปเก็บสตรอเบอรี่ จะไปเก็บบลูเบอรี่ เพราะตอนนี้รู้แล้วว่าไร่ต่างๆอยู่ที่ไหนค่ะ ของนิวยอร์กเนี่ยค่ะ คงจะไปไม่ได้แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเป็นไปไม่ได้ที่เราจะเอาแมวไปด้วย เสียดายก็เสียดายนะคะ แต่ไม่เป็นไร ไร่พวกนั้นก็ยังอยู่ ก็ยังอยู่ให้เก็บอีกทุกปี ขอดูแลแมวไปก่อน คือเป็นคนที่ชอบกินเชอร์รี่ นึกตั้งใจนะ โอ้โฮ เพิ่งรู้ว่านิวยอร์กซิตี้ก็มีไร่เชอร์รี่ให้เก็บ จะไปเก็บแล้วก็กินด้วย เก็บด้วยกินด้วยค่ะ แล้วก็ไปถ่ายคลิปมาฝาก แต่เหอะ เกิดเหตุการณ์แบบนี้เสีย แล้วส่วนเดินป่านั้นน่ะค่ะ อาจจะไปเดิน ก็คงจะไปเดินช่วงที่ลูกหยุดงาน แต่ทุกวันอังคารไปเดินไม่ได้แน่ เพราะว่าทุกวันอังคารจะต้องพาแมวไปรับคีโม ต้องรับคีโมอีก สิบ ครั้ง วันอังคารหน้านี้ครั้งที่ สาม ทั้งหมด สิบ ครั้ง ครั้งก่อนนะคะ ครั้งที่ สอง ครั้งแรกน่ะ รวมค่าใช้จ่ายหมดเลย คือ เจ็ดพันเจ็ดร้อย เจ็ดพันเจ็ดร้อย น่าจะรวมทั้งหมด เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ กว่าเหรียญ ที่นอน ไอ ซี ยู อยู่ สาม คืนนะคะ ส่วนที่ไปรับคีโมครั้งที่ สอง <chuckles> จ่าย ลูกสาวจ่ายไปทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ เหรียญ กับกี่เซนต์ไม่รู้ค่ะ ภาวนาขอให้ครั้งที่ สาม แล้วครั้งต่อ ๆ ไป อย่าต้องให้ลูกจ่ายเป็นพันเลยค่ะ เพราะว่าสงสารลูกนะคะ <chuckles> แต่ลูกก็ยินดี ยินดีที่จะรักษา ยินดีที่จะรักษาแมวค่ะ ค่ารักษา ค่ารักษาแพงจริง ๆ ลองดู ลองคิดดูนะคะ คีโม สิบ สิบเอ็ด ครั้ง ถ้าสมมุติว่าครั้งละ พันสี่ร้อย นะ ลองเอา สามสิบ คูณเข้าไปสิคะ <chuckles> ครั้งละ พันสี่ร้อย มันก็ประมาณเท่าไรล่ะ เดี๋ยวก่อน สาม สี่ สิบสอง สี่พัน กว่าเหรียญ <chuckles> ลูกเลยบอกแม่ <chuckles> ค่ารักษาเขาเท่ากับนั่ง Business Class <chuckles> เราบอกโอ๊ยไม่เป็นไรถ้าคิดนะคะ เขาถึงส่วนมากนะคะ เขาถึงแนะนำหมอเขาจะแนะนำเลยคือฉีดยาให้แมวหรือหมาค่อยๆค่อยๆจากไปแต่พวกเราทำไม่ได้หรอกค่ะ ทุกวันนี้เขายังเดินยังมานั่งตักยังมาให้หวีผมหวีขนแปรงขน ใครจะไป ใครจะไปให้ค่าแมวของตัวเองได้ค่ะ ทำไม่ได้จริงๆ <chuckles> ช่วงนี้ต้องขอโทษมากๆค่ะ ที่พูดแต่เรื่องแมว คือท่านผู้ฟังอาจ ท่านผู้ฟังไม่ต้องการที่จะฟัง แต่คนพูดอยากจะพูดเพราะพูดแล้วสบายใจค่ะ ยังไงก็ต้องขอโทษด้วยที่พูดแต่เรื่องแมวนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านเลยที่เข้ามาเป็นกำลังใจขอบคุณมากๆนะคะ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ เสียงเฮลิคอปเตอร์มา ไม่รู้ว่าจะผ่านเข้าหน้าจอไหมไม่เห็นค่ะ โอ้โห ดูท้องฟ้า ท้องฟ้าสวยมาก ไม่มีเมฆเลย